เบื่อกันไหมครับ เวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือว่าฟังเพลงกำลังฟินๆ ก็ดันมาเจอโฆษณาที่เข้ามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติราคา สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ด้วย คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้เมลตัวเองได้ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา แอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือว่าใช้งานกับที่อื่นอยู่ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ครับ
สำหรับ
สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปเลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ใน ไลน์ ที่อยู่บนหน้าจอนี้ และพิเศษสำหรับคนที่มาเจอจากช่อง แมนยู อัปเดต ก็ลุ้นรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนครับ และสำหรับผู้ชมที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ รับประกันมาจากช่อง แมนยู อัปเดต ว่าได้ชัวร์ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่เรื่องการเสริมทัพของทีมไปกันที่อัปเดตเกี่ยวกับมาติอุสคุนญ่าแนวรุกตัวเก่งของวูฟแฮมตันกันก่อน ที่ข่าวระหว่างเจ้าตัวกับทีมของเราเนี่ยหายไปพักใหญ่เลยนะครับทว่า หนึ่งถึงสอง วันนี้เริ่มกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งโดยอัปเดตจากฟลาบิสโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังนะครับได้ออกมายืนยันไปในช่วงเช้าที่ผ่านมาว่า ตอนนี้การเจรจาระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับตัวแทนของนักเตะนั้นอยู่ในขั้นตอนที่เรียกว่าใกล้ได้ข้อสรุปเต็มแก่แล้วครับ และทางโรมาโนก็มั่นใจว่าดีลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ตัวมาเตอุสคุนญ่าเข้าสู่ทีมอย่างแน่นอนด้วย เพราะว่ารายละเอียดต่างๆมันใกล้จะได้ข้อสรุปแล้วจริงๆ ส่วนทีมอย่างนิวคาสเซิลและก็อาร์เซนอลที่ก็เป็นข่าวร่วมกับคุนญ่าเช่นกันนั้น ไม่น่าจะเข้าแทรกในดีลนี้ได้ครับ เพราะว่านักเตะก็ชัดเจนมาตลอดว่าเขาต้องการจะเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดังนั้นโอกาสที่ดีลนี้จะโดน hijack ถือว่ามีน้อยมากๆครับ มาที่อัปเดตจากทางวาเลนตินเฟอร์ลันนักข่าวของโกบราซิลนะครับที่ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจกับดีลนี้ด้วยว่าการย้ายทีมของมาติอุสคุนญ่าใกล้จบแล้วเหมือนที่ฟลาบิสโอโรมาโนว่ามาก่อนหน้าครับ ตอนนี้ค่าเสียหายการย้ายทีมของเขานะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์และก็มีออปชั่นอีกประมาณ ห้า ล้านปอนด์แต่ทว่านักข่าวชาวบราซิลรายนี้นะครับก็ย้ำมาว่าอาร์เซนอลก็กำลังรุกหนักเข้าหากองหน้าทีมชาติบราซิลรายนี้อยู่เช่นกันครับ ส่วนอัปเดตจากทางซามูเอล ลัคเฮิร์สนักข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นครับก็ได้ออกมาอัปเดตบ้างว่าเรื่องการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับเป้าหมายหลักๆของสโมสรคือการเซ็นสัญญากับนักเตะตัวสำคัญที่จะสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ทันทีจำนวน สี่ รายด้วยกันโดยจะเริ่มที่การคว้าตัวมาเตอุสคุนญ่าก่อนเลยครับและทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็มั่นใจว่าการเสริมนักเตะในเกมรุกจะสามารถทำได้ทันทีโดยที่ยังไม่ต้องปล่อยนักเตะคนใดออกจากทีมไปก่อนด้วยส่วนที่เหลือก็น่าจะขึ้นอยู่กับการปล่อยแข้งส่วนเกินหลายๆคนที่จะทำให้ทีมได้เงินมาอีกหลายล้านปอนด์ไว้ใช้เสริมทัพนั่นเองครับ เรามาต่อกันที่ดีลความสนใจในตัวเลียมดีลาบกองหน้าจากอิปสวิชทาวน์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ล่าสุดกับความสนใจนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่ากองหน้าคนอื่นๆที่เป็นข่าวกับเราเสียแล้วดีลล่าสุดครับทางคาเวโซเฮโคนักข่าวชื่อดังของ Sky Sports ได้ออกมาเปิดเผยว่า เลียมดีแลปค่อนข้างพอใจและก็มีความสุขมากสำหรับโอกาสที่เขาจะได้ย้ายมาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยที่เขาครับพร้อมจะเข้าร่วมทีมไม่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้าหรือไม่ก็ตาม และในตอนนี้ครับก็เป็นที่เชื่อกันว่าทางทัพผีแดงน่ะได้ทำการยื่นข้อเสนอรายละเอียดส่วนตัวต่างๆให้กับดาวยิงวัยยี่สิบสองปีรายนี้พิจารณาไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็รอแค่การตัดสินใจของนักเตะครับว่าจะตอบรับการย้ายทีมรอบนี้หรือไม่โดยที่ตัวของดีแลปครับก็ยังได้รับความสนใจจากอีกหลายสโมสรเช่นกัน โดยเฉพาะเชลซีและก็นิวคาสเซิลและก็มีการคาดว่าตัวนักเตะนั้นจะทำการตัดสินใจอนาคตของตัวเองช่วงเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ด้วยครับ ส่วนเรื่องของค่าตัวนั้นครับเป็นที่ทราบกันว่าค่าฉีกสัญญา สามสิบ ล้านปอนด์ถูกเปิดใช้งานแล้วหลังอิปสวิชทาวน์ร่วงตกชั้นไปแล้วนั่นเอง มาต่อกันที่ข่าวดีเล็กๆของทีมก่อนเกมนัดชิงยูโรปาวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้กับสเปอร์นะครับโดยอย่างที่เราทราบกันครับว่าเจมส์แมดิสันเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของสเปอร์นั้นจะพลาดลงสนามช่วยพวกเขาแน่ๆแล้วหนึ่งราย ล่าสุดนะครับวันนี้ทาง Manchester Evening News ได้แจ้งมาว่าเดยันคูลูเซฟสกี้แนวรุกตัวเก่งและก็ตัวแสบอีกหนึ่งของสเปอร์นะครับมีโอกาสจะพลาดเกมนัดสำคัญนัดนี้ด้วยเช่นกันหลังเจ้าตัวนั้นมีอาการบาดเจ็บในเกมลีกนัดล่าสุดกับคริสตัลพาเลสซึ่งเกมที่ผ่านมานั้นเขาได้อยู่ในสนามไปราว สิบเก้า นาทีเท่านั้นด้วยครับก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกไป นอกจากนี้ครับในฝั่งของทัพผีแดงของเราเนี่ยก็มีอัปเดตเข้ามาว่าดิโอโกดาโลแบ็คขวาของทีมก็กลับมาซ้อมได้แล้วด้วยครับดังนั้นเจ้าตัวก็น่าจะเป็นนักเตะอีกคนที่มีลุ้นได้มีส่วนร่วมในเกมนัดชิงกับสเปอร์หากว่าสภาพความฟิตผ่านพอที่จะลงเล่นได้ซึ่งเอาเข้าจริงกับเรื่องของดาโลนะครับช่วงนี้เจ้าตัวเนี่ยก็กำลังเข้าฟอร์มเสียด้วยก่อนจะบาดเจ็บไปซึ่งหากว่ากลับมาแล้วแล้วก็สามารถรักษามาตรฐานจากช่วง สองถึงสาม เกมก่อนจะเจ็บกลับมาช่วยทีมได้นะครับจะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยล่ะทางด้านที่ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนัดชิงยูโรปาทางมาร์คออกเดนครับนักข่าวของ อี เอส พี เอ็น ได้ออกมาเปิดเผยว่า รูเบน อาโมริมได้ควักเงินจ่ายค่าเดินทางซึ่งอาจจะรวมถึงตั๋วเข้าชมเกมให้กับบรรดาสตาฟของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประมาณ สามสิบ คนครับพาครอบครัวของพวกเขาไปดูเกมนัดชิงยูโรปาลีกหลังจากมีข่าวว่าสโมสรได้แจ้งให้กับเหล่าสตาฟกลุ่มนี้ซึ่งก็มีทั้งโค้ชนักกายภาพบำบัดและก็มีทีม support บางคนต้องออกค่าเดินทางเองถ้าใครอยากไปร่วมเชียร์ทีมในเกมนี้ซึ่งกับเรื่องนี้ครับถือว่าใจบอสอย่างอาโมริมนะโคตรหล่อเลยหากว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นของริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังตัวเก่งของทีมครับที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาพูดถึงขุมกำลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในมือรูเบนอาโมริมที่เขาคิดว่ากุนซือชาวโปรตุเกสคงอยากจะโละเหล่าแข้งไม่ได้เรื่องในทีมทิ้งไปเกินครึ่งทีมอย่างแน่นอนครับนอกจากนี้ทางริโอก็ยังเสริมว่าการซื้อนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเป็นอะไรที่ลงตัวและสามารถพลิกสถานการณ์ของทีมได้จริงๆด้วยนักเตะที่พร้อมจะเล่นให้กับสโมสรไม่เช่นนั้นแล้วการจะกู้สถานการณ์ทีมในตอนนี้คงเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆด้วยกับเรื่องนี้ครับริโอเฟอร์ดินานด์ได้ออกมาชี้แจงว่า ผมคิดว่าเขาคงมองไปรอบๆห้องแต่งตัวแล้วก็คิดนะว่าถ้าหากเขาสามารถเสกคาถาได้ในอีกห้าปีต่อจากนี้อย่างน้อยครึ่งหนึ่งของทีมนี้จะไม่ได้อยู่ที่นี่ พวกเขาหลายคนในที่นี้ไม่ดีพอและก็ไม่เหมาะกับแนวทางการเล่นของเขาเลย ผมมองดูเขาแล้วก็คิดว่าอย่างน้อยที่สุดเขาต้องการอย่างน้อยสองตลาดซื้อขายดีๆในการกำจัดนักเตะที่เขาไม่ต้องการออกไปและก็ยังต้องดึงนักเตะที่เขาต้องการจริงๆเข้ามาสู่ทีมด้วยนอกจากนี้ก็ต้องมีหลายๆอย่างเกิดขึ้นเพื่อให้เราพลิกสถานการณ์ได้แบบทันทีทันใดเขากำลังฝึกสอนทีมให้เข้าใจว่าเขาต้องการอะไรซึ่งก็ส่งผลให้เขาทำงานได้อย่างแย่มากในพรีเมียร์ลีกอย่างต่อเนื่องในเวลานี้ เขาจำเป็นต้องคัดเลือกนักเตะที่สร้างไดนามิกให้กับทีมเข้ามาซึ่งส่วนตัวแล้วผมไม่ต้องการนักเตะแบบจำพวกเป็นตัวของตัวเองหรือว่าพวกที่มีแต่ลีลาท่าทางเลี้ยงวนไปวนมาไม่เอาแบบนั้นนะรวมไปถึงพวกนักเตะที่มีแต่ความเร็วแต่ทว่าใช้การไม่ค่อยได้ก็ด้วยเช่นกันแหละซึ่งตอนนี้มันชัดเจนว่าเราต้องการนักเตะที่ทุ่มเทเพื่อทีมอย่างหนักวิ่งทุกตารางนิ้วแต่แน่นอนว่าพวกเขาก็ต้องมี ไอ คิว ฟุตบอลที่ดีด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นครับริโอเฟอร์ดินานด์ได้เสริมต่อถึงผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมลีกที่ไม่ชนะใครมาเจ็ดเกมติดแล้วและเกมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดล่าสุดก็แพ้คาบ้านแบบง่ายๆสองต่อศูนย์ซึ่งริโอนะครับก็มองว่าบรรดานักเตะดูจะขาดความกระตือรือร้นที่จะเล่นเกมลีกแล้วเพราะแต่ละคนโฟกัสไปยังเกมยุโรปมากกว่าเพราะว่ามันเดิมพันถึงการได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้าอย่างไรก็ตามครับเขาก็มองว่ามันไม่ถูกต้องเลยที่นักเตะจะมีทัศนคติแบบนี้และถ้าเป็นยุคที่เขายังเล่นให้กับสโมสรน่ะเรื่องแบบนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นด้วยเด็ดขาดครับด้วยกับเรื่องนี้ริโอเฟอร์ดินานด์ได้ออกมาเสริมต่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แพ้ให้กับเวสต์แฮมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เอาชนะแอตเลติกบิลเบามันเหมือนเป็นคนละทีมอย่างสิ้นเชิงพวกเขามีความกระหายที่จะไปแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยการคว้าแชมป์ยูโรปาในขณะเดียวกันเมื่อพวกเขากลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกพวกเขากลับโยนเกมทิ้งไปดื้อๆผมไม่รู้ว่าวัฒนธรรมแบบนี้ในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกิดขึ้นได้อย่างไรมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในยุคของผมตอนที่ผมยังเล่นอยู่ที่นั่นน่ะซึ่งมันไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอนกับเรื่องแบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่เซอร์อเล็กซ์ลงจากตำแหน่งและมันก็เป็นเรื่องที่น่าอายอย่างที่รูเบนอาโมริมพูดไปนั่นแหละเขาบอกว่าปัญหามันลึกซึ้งกว่านั้นและเท่าที่ผมเคยได้ยินมามันแย่มากๆนะซึ่งเราก็ได้แต่หวังว่าหลังจากจบซีซั่นนี้บอร์ดบริหารของทีมจะหนุนหลังรูเบนอาโมริมในการทำสิ่งที่เขาควรจะทำอย่างเต็มที่ที่สุด และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ